เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับการมัดข้อมือและห้องที่ไม่คุ้นเคย แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือชายแปลกหน้าที่บอกว่า คุณจะต้องแต่งงานกับฉัน และเขาคือใคร ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหลังจากนี้ แต่เธอมีทางเลือกหรือไม่ เรื่องราวจะจบลงอย่างไร มาเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้กัน เพิ่มปริศนาที่ค้างคาและสร้างความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นความอยากรู้และดึงดูดให้ผู้ชมดูจนจบ สาวคนหนึ่งตื่นขึ้นมาท่ามกลางห้องที่คุ้นตาแต่ทุกอย่างดูไม่ปกติ เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ หัวของเธอหนักและร่างกายเหมือนถูกตีอย่างรุนแรง สภาพรอบตัวมืดครึ้มเหมือนมีแสงจ้าแค่เพียงเล็กน้อยที่เข้ามาผ่านหน้าต่าง ยกมือขึ้นแตะหน้าผากก็รู้สึกได้ถึงความร้อนสูง แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือข้อมือของเธอถูกมัดด้วยเชือกอย่างมั่นคง เธอพยายามจะลุกขึ้นแต่รู้สึกเหมือนถูกจับกดไว้ที่เตียง ปากแห้งเหมือนเคยดื่มอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอเสียสติไป เธอพยายามหายใจลึกๆและสะบัดหัวไปมาเพื่อเคลียร์ความมึนงง เสียงประตูห้องเปิดขึ้นและชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาสวมชุดสูทที่ดูหรูหราร่างกายสูงโปร่งและท่าทางมั่นใจ เมื่อเขาเห็นเธอตื่นขึ้นเขาเผยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก เธอตื่นแล้วเหรอ เขาถามเสียงเย็นชา เธอรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้จับข้อมือของเธอที่ถูกมัด เธอพยายามขัดขืนแต่ร่างกายยังคงไร้เรี่ยวแรง เราจะมีงานแต่งงานในวันนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย เธอเงียบงันเหมือนจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด แต่งงานกับฉันนะ เขากล่าวต่อด้วยการมองลึกเข้ามาในตาของเธอ ทุกสิ่งรอบตัวเธอดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ คำพูดนั้นวงเวียนในหัวของเธอจนเธอไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงเคาะประตู และอีกไม่กี่วินาทีประตูห้องก็เปิดออกอีกครั้ง ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องดวงตาของเธอดูตกใจและสับสน ชายคนที่ยืนอยู่ข้างๆเธอยิ้มและหันไปพูดว่า ขอโทษครับเรื่องงานแต่งงานมันเกิดขึ้นเร็วไปหน่อยแต่ไม่มีอะไรต้องห่วงนะ หญิงสาวได้ยินคำพูดนี้และรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เข้ามา แล้วเขาคือใคร หญิงสาวถามออกไปเสียงสั่นเครือ ชายคนนั้นยิ้มอย่างมีความลับ เขาคือ CEO ของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ผู้หญิงคนนั้นตอบเสียงเบา คำพูดนี้ทำให้หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุน เธอพยายามจะลุกขึ้นจากเตียงแต่กลัวว่าทุกอย่างจะหลุดลอยไป ทำไมฉันถึงมาที่นี่ เธอถามเสียงเบา ชายคนนั้นยิ้มและเริ่มเล่าเรื่องราว คืนนี้เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ในขณะที่คำพูดเหล่านั้นลอยอยู่ในอากาศหญิงสาวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตกอยู่ในวงจรที่ไม่อาจหลุดพ้น มันเหมือนกับฝันที่เลวร้าย แต่ความจริงที่เธอกำลังเผชิญอยู่มันยิ่งกว่าฝันไหนๆ และตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกถึงการผูกมัดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเธอพยายามขยับตัวแต่ข้อมือที่ถูกมัดไว้ทำให้ไม่สามารถขยับได้เต็มที่ ความรู้สึกเหมือนถูกคุมขังยังคงกัดกินจิตใจของเธอ ชายคนนั้นยืนอยู่ข้างๆและมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก คุณต้องทำใจนะ เขาพูดเสียงต่ำ เราไม่มีทางเลือก เธอพยายามตั้งสติให้มั่นคง แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่เธอตั้งใจ เธอมองไปที่ข้อมือที่ถูกมัด รู้สึกถึงความเย็นของเชือกที่รัดแน่นจนทำให้กล้ามเนื้อเจ็บ ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงต้องแต่งงานกับชายแปลกหน้า เธอหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้ง แต่เขาก็ยืนมองเธอด้วยรอยยิ้มที่เหมือนจะรู้ดีว่าเธอกำลังคิดอะไร อย่ากังวลไปเลย เขาพูดอีกครั้งพร้อมกับยกมือขึ้นและแตะเบาๆที่หัวไหล่ของเธอ ทุกอย่างจะดีเอง แต่คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้เธอสบายใจเลยแม้แต่น้อย เสียงเคาะประตูอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนที่เข้ามาแต่เป็นชายคนหนึ่งในชุดสูทสีดำ เขามองไปที่หญิงสาวและยิ้มให้เธอ โชว์ครับทุกอย่างพร้อมแล้วครับ ชายคนนั้นยิ้มตอบ ดีมาก เขาพูดเบาๆและหันไปมองหญิงสาวที่นั่งอยู่บนเตียง เราเริ่มต้นใหม่กันได้แล้ว หญิงสาวรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่ลึกลงไปในใจ เธอกลืนน้ำลายที่แห้งกรังแต่ไม่สามารถหาคำตอบได้ ในขณะที่บรรยากาศรอบตัวเธอเริ่มกลายเป็นเรื่องจริง หัวใจของเธอก็เต้นรัว ความรู้สึกแปลกประหลาดปะทุขึ้นในใจของเธอ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวความสงสัยหรือแม้แต่ความโกรธ เธอยังคงไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และท่ามกลางความมืดมนนี้เธอก็ยังคงสงสัยว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นจะนำพาเธอไปที่ไหน ความเงียบที่แผ่กระจายอยู่ในห้องทำให้หญิงสาวรู้สึกหนักหน่วง เสียงของหัวใจที่เต้นเร็วเหมือนจะดังจนรบกวนความคิดของเธอ แต่เธอไม่สามารถบอกใครได้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร ความสงสัยและความกลัวยังคงปะทุขึ้นในใจของเธอ ชายคนนั้นที่ยืนอยู่ข้างๆเธอยังคงยิ้มอย่างเย็นชา รอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกว่าเขากำลังซ่อนบางสิ่งที่ลึกเกินกว่าที่เธอจะเข้าใจ คุณไม่ต้องกังวล เขาพูดอีกครั้งคราวนี้เสียงของเขาฟังดูมีอำนาจและมั่นคงมากขึ้น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในวันนี้ คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกกดดันให้ยอมรับสิ่งที่ไม่คาดคิด เธอพยายามจะขยับข้อมือที่ถูกมัดแต่ก็ยังคงไม่สามารถทำได้ ถ้าฉันไม่ยอม เธอถามด้วยน้ำเสียงที่ต่ำและสะท้อนความไม่แน่ใจในใจ ชายคนนั้นมองเธออย่างเย็นชาก่อนที่จะยิ้ม คุณไม่มีทางเลือกหรอก เขาพูดพร้อมกับท่าทางที่ราบเรียบ มันเกิดขึ้นแล้ว เสียงของเขากระทบจิตใจของเธอเหมือนกับการตอกย้ำว่าเธอไม่สามารถหนีจากสิ่งนี้ได้ ในขณะที่เธอยังคงอยู่ในภาวะสับสนและตกใจ หญิงสาวหันไปมองทางประตู ความหวังที่จะหลบหนีจากสถานการณ์นี้เริ่มหายไปทีละน้อย ท่ามกลางความเงียบที่ยาวนานเสียงนาฬิกาที่ติ๊กดังไปในห้องดูเหมือนจะเน้นย้ำถึงความเร่งรีบ และในขณะนั้นเองชายคนนั้นก็เดินเข้ามาใกล้เธอ เขาโน้มตัวลงมาขยับใบหน้าให้ใกล้ชิดกับเธอ ผมจะทำให้คุณเข้าใจทุกอย่างในเวลาที่เหมาะสม เขาพูดเสียงต่ำและคม แต่ตอนนี้คุณต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความรู้สึกของหญิงสาวขาดหายไปในอากาศ เธอเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังถูกดึงเข้าสู่โลกที่เธอไม่เคยคิดว่าจะพบเจอ ความไม่รู้และความกลัวผสมผสานกันจนกลายเป็นความไม่แน่ใจว่าเธอจะต้องเผชิญอะไรต่อไป ในขณะที่ชายคนนั้นหันไปที่ผู้หญิงคนที่เข้ามาในห้อง หญิงสาวรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศ มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้กำลังถูกควบคุมโดยใครบางคนที่มีอำนาจมากกว่าที่เธอจะคาดเดา ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ ชายคนที่เข้ามาใหม่พูดขึ้น ชายคนนั้นหันมายิ้มให้หญิงสาว มาถึงจุดนี้แล้วเราก็เริ่มต้นกันเถอะ หญิงสาวไม่รู้จะทำอย่างไร เธอรู้เพียงแค่สิ่งหนึ่ง ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ตอนนี้เธอไม่ได้แค่สงสัย แต่เธอรู้สึกได้ถึงความกลัวที่จับใจ ที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ เธอไม่รู้ว่าอะไรคือทางออก แต่ที่เธอรู้คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อมกรอบไว้ และไม่มีทางหลีกหนีจากมันได้หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่บนเตียงความเย็นของเชือกที่รัดข้อมือทำให้เธอรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่ค่อยๆยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น การมองไปรอบๆห้องไม่ได้ช่วยทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นกับดักที่เธอไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ข้างๆหญิงสาว เขายิ้มให้เธออีกครั้ง แต่รอยยิ้มของเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังซ่อนความลับบางอย่างที่น่ากลัว คุณพร้อมแล้วหรือยัง ชายคนนั้นถามขณะก้มลงมาที่ข้อมือที่ถูกมัด เสียงคำถามนั้นกระทบจิตใจของเธอเหมือนกับการทดสอบว่าเธอจะยอมรับความเป็นจริงหรือไม่ เธอพยายามหายใจลึกๆ เพื่อควบคุมอารมณ์ที่เริ่มปะทุออกมา ฉันไม่เข้าใจ เธอกล่าวเสียงสั่น ทำไมฉันถึงต้องแต่งงานกับคุณ ชายคนนั้นมองเธอด้วยความสนใจสายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกว่าเขากำลังมองลึกไปถึงจิตใจของเธอ บางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจตอนนี้ เขาตอบอย่างใจเย็น แต่เชื่อเถอะทุกอย่างมีเหตุผลของมัน เธอยังคงรู้สึกว่าโลกทั้งโลกกำลังหมุนรอบตัวเธออย่างรวดเร็ว ความรู้สึกของการไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเริ่มครอบงำเธออย่างเต็มที่ ในขณะที่สายตาของชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้น ในไม่ช้าคุณจะเข้าใจ เขากล่าวพร้อมกับท่าทางที่มั่นใจจนทำให้หญิงสาวรู้สึกเหมือนเป็นเพียงตัวหมากในเกมของเขา เสียงกระทบของนาฬิกายังคงดังขึ้นในห้อง หญิงสาวยังคงตั้งคำถามในใจ ทำไมถึงต้องเป็นเธอ ทำไมต้องเลือกเธอในวันนี้ การแต่งงานที่ไม่มีความรักที่แท้จริงทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ต่างไปจากเดิม เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะมาถึงจุดนี้ หญิงสาวมองไปรอบๆห้องอีกครั้ง และพบว่ามีผู้ชายอีกคนยืนอยู่ที่ประตูห้อง ผู้ชายคนนั้นสวมเสื้อผ้าหรูหราและถือแฟ้มเอกสารในมือ เขามองมาที่เธอแล้วเดินเข้ามาใกล้ชายคนนั้น ทุกอย่างพร้อมครับโง ชายคนใหม่กล่าว ชายคนนั้นพยักหน้าแล้วหันไปมองหญิงสาว เราเริ่มต้นได้แล้ว เขาพูดเสียงเบาแต่มีอำนาจ หญิงสาวยังคงรู้สึกว่าโลกของเธอกำลังแตกสลาย เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกทิ้งให้ลอยไปในที่ที่ไม่มีทางกลับ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ เธอถามเสียงสั่นเครือ ชายคนนั้นยิ้มราวกับเขารู้คำตอบทั้งหมด เพราะบางครั้งเราต้องยอมรับสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เขาตอบ แต่คำตอบนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่ยิ่งเพิ่มขึ้นในจิตใจ หญิงสาวรู้สึกเหมือนตัวเองถูกกดดันจากทุกทิศทาง แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก ในที่สุดความสงสัยของเธอเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความวิตกกังวลที่ลึกลงไป การแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเธอพลิกผัน และทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักดูเหมือนจะหายไปในพริบตา ความจริงที่รออยู่ข้างหน้าเธอไม่อาจหลีกหนีจากมันได้ หญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของสถานการณ์ที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ทุกคำพูดของชายคนนั้นเหมือนกับการผลักเธอให้ไปอยู่ในโลกที่เธอไม่เคยต้องการ เธอพยายามจะคิดหาทางหนีแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีที่ไหนให้ไป ข้อมือที่ถูกมัดทำให้เธอไม่สามารถทำอะไรได้เลย เธอหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้งด้วยความหวาดกลัวที่ปะทุขึ้นในใจ ฉันไม่เข้าใจ ทำไมต้องเป็นฉัน เธอถามเสียงสั่น ชายคนนั้นยิ้มอย่างมั่นใจก่อนที่จะยืนตรงข้างเธอ เพราะคุณมีสิ่งที่ฉันต้องการ เขาตอบเสียงเย็นชา คุณเป็นคนที่พิเศษ คำตอบของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังยื่นมือไปควบคุมชีวิตของเธอ มันเหมือนกับการเล่นเกมที่เธอไม่มีส่วนร่วมแต่เธอก็ยังถูกบังคับให้เป็นส่วนหนึ่งของมัน เสียงของการเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ชายคนนั้นหันไปมองผู้ที่เข้ามา เป็นผู้ชายคนใหม่ที่ยืนอยู่ที่ประตูห้อง เขาสวมเสื้อผ้าหรูหราและใบหน้ามีความเคร่งเครียด ทุกอย่างพร้อมแล้วครับโย ชายคนนั้นพูดอีกครั้ง ชายคนนั้นยิ้มให้กับเขาก่อนจะหันไปมองหญิงสาว มาถึงเวลาที่คุณต้องรับรู้เรื่องจริงแล้ว เขากล่าว หญิงสาวรู้สึกเหมือนสมองของเธอกำลังพยายามประมวลผลทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้ เธอพยายามจะทิ้งความกลัวไว้เบื้องหลัง แต่ความวิตกกังวลในใจมันไม่อาจหายไป คุณต้องการอะไรจากฉัน เธอถามอีกครั้ง ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่ไม่สามารถอ่านได้ คุณจะเข้าใจในเร็วๆนี้ เขาตอบเสียงหนักแน่น คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในชีวิตของตัวเอง ในขณะที่ชายคนนั้นเริ่มเดินออกไปจากห้อง ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆก็พูดขึ้นว่า งานแต่งงานจะเริ่มในไม่ช้า น้ำเสียงของเขามีความจริงจังและไม่อาจเลี่ยงได้ หญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นจากทุกทิศทาง ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักดูเหมือนจะหายไปในพริบตา และตอนนี้เธอก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ เธอหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้ง เขาหันมายิ้มให้เธออย่างมีความลับ ทุกสิ่งจะเริ่มต้นในวันนี้ เขากล่าวก่อนจะเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้หญิงสาวอยู่ในห้องเดียวกันกับความสงสัยและความกลัวที่ยิ่งทวีขึ้น ในขณะที่เธอยังคงถูกมัดอยู่บนเตียง เธอรู้สึกเหมือนชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างถาวร และไม่ว่าเธอจะยอมรับหรือไม่ ทุกสิ่งในห้องนี้กำลังบังคับให้เธอเดินไปในทางที่เธอไม่เคยคาดคิดหญิงสาว นั่งอยู่ในห้องเงียบๆหัวใจของเธอยังคงเต้นรัวอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เธอหันไปมองรอบๆห้องที่เงียบสงัดไม่สามารถหาคำตอบในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนเธอกำลังตกอยู่ในโลกที่ไม่มีทางออก เธอยังคงรู้สึกถึงความเย็นจากเชือกที่มัดข้อมือและข้อมือของเธอที่เจ็บแปลบ แต่ที่ทำให้เธอรู้สึกมากที่สุดคือความไม่รู้ว่าเธอกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร เสียงประตูเปิดอีกครั้ง ชายคนนั้นกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งพร้อมกับรอยยิ้มที่ยากจะเข้าใจ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับโย ชายคนที่ตามเข้ามากล่าว เขายิ้มเล็กน้อยแต่ใบหน้าของเขากลับเต็มไปด้วยความสงบและมั่นใจอย่างน่าสะพรึง เวลาไม่คอยใคร ชายคนนั้นพูดเสียงเบาและหนักแน่น หญิงสาวรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังจะหยุดเต้นในทันที คุณจะต้องทำตามที่ผมบอก เขาพูดอีกครั้งพร้อมกับสายตาที่แน่วแน่ แต่ในขณะนั้นเองชายคนนั้นก็หยิบสมุดเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋าของเขา มีเอกสารที่ต้องเซ็น เขากล่าวขณะที่เขากลับไปนั่งที่โต๊ะ หญิงสาวมองไปที่สมุดเล่มนั้นอย่างไม่เข้าใจ เซ็นอะไร เธอถามเสียงต่ำ เขาหันมามองเธอพร้อมกับการยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังแสดงอะไรบางอย่าง เซ็นเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาตอบเสียงเรียบๆ หญิงสาวยังคงนั่งอยู่ในที่ของเธอรู้สึกว่าโลกทั้งโลกมันหมุนเร็วเกินไป ทุกอย่างที่เคยรู้จักกำลังสลายไป ทำไมต้องเป็นฉัน เธอถามในที่สุด ชายคนนั้นยังคงยิ้มอย่างไม่มีความสะทกสะท้าน เพราะคุณคือคนที่ผมเลือก เขาพูดคำนี้เบาๆแต่เต็มไปด้วยอำนาจ หญิงสาวพยายามตั้งสติแต่คำพูดของเขายังคงลอยวนในหัวของเธอ เธอไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมทุกสิ่งถึงได้หมุนวนอยู่รอบตัวเธอแบบนี้ เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่โลกที่แปลกใหม่ที่เธอไม่มีทางเลือก ไม่มีทางหลีกหนี เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ทำใจให้พร้อม เขากล่าว ตอนนี้คุณไม่มีทางเลือกแล้ว หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะเมื่อได้ยินคำพูดนั้น ไม่มีทางเลือก คำพูดนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเธอ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่อาจหลบหนีได้ ความรู้สึกของการถูกบังคับยิ่งเพิ่มขึ้นทุกขณะ เธอพยายามขยับข้อมือที่ถูกมัด แต่ก็ยังคงไม่สามารถทำอะไรได้ ในหัวของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและความหวาดกลัว ทำไมทุกอย่างต้องเกิดขึ้นกับเธอ ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่มั่นคงรอยยิ้มของเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างจะดีขึ้น เขาพูดเสียงเบาแต่คมชัด คุณจะเข้าใจในเร็วๆนี้ หญิงสาวรู้สึกเหมือนเขากำลังพูดถึงอนาคตที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้ ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มเบลอไป แสงจากหน้าต่างยังคงส่องเข้ามาในห้องสะท้อนบนพื้นไม้ที่เงียบสงัด แต่สิ่งที่เธอรู้สึกได้คือความอึดอัดที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นในใจ ทำไมฉันต้องเซ็น เธอถามอีกครั้งเสียงเบา ชายคนนั้นตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่หนักแน่น เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นแผนที่เราเตรียมไว้ หญิงสาวตั้งคำถามในใจ แผนอะไร ทำไมเธอต้องเป็นส่วนหนึ่งของมัน เธอยังคงรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่หมากในเกมที่คนอื่นกำหนดไว้ ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรกับฉัน เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ฉันจะไม่ยอม ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่ลึกซึ้งก่อนที่จะยิ้มเล็กน้อย คุณจะต้องยอมรับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาพูดอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวรู้สึกถึงแรงกดดันที่เธอไม่อาจหลีกหนี แต่แล้วความสงบก็เกิดขึ้นในห้อง เสียงประตูห้องที่ปิดลงทำให้เธอรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เธอไม่สามารถคิดอะไรได้มากไปกว่าคำพูดของเขา ทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นเร็วเกินไป และเธอรู้สึกเหมือนถูกดึงไปสู่สถานที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ความรู้สึกของความหวาดกลัวยังคงอยู่ในใจ มันยังไม่จบ ทุกอย่างแค่เริ่มต้น ความรู้สึกของความหวาดกลัวยังคงสะท้อนอยู่ในใจของหญิงสาว เธอไม่รู้ว่าความจริงที่เธอคาดหวังจะมาในรูปแบบใด แต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้ในตอนนี้คือการถูกควบคุมในทุกๆย่างก้าว เธอมองไปรอบๆห้องอีกครั้งตาของเธอมองหาทางออก แต่ทุกสิ่งที่เธอมองเห็นมันกลับดูเหมือนกับการจับจ้องที่ทางตัน ทุกสิ่งมันค่อยๆกดทับเธอให้รู้สึกถึงความอึดอัดที่มากขึ้นทุกขณะ ชายคนนั้นเดินกลับเข้ามาในห้องอีกครั้ง คราวนี้เขามาพร้อมกับเอกสารในมือและปากกา รอยยิ้มของเขายังคงเหมือนเดิม มั่นคงแต่กลับเต็มไปด้วยความลึกลับ ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้ว เขากล่าว หญิงสาวจ้องไปที่เอกสารในมือของเขาความรู้สึกว่าเธอกำลังตกอยู่ในเงื้อมมือของเขายิ่งชัดเจนขึ้น ตัดสินใจเกี่ยวกับอะไร เธอถามเสียงแหบแห้งพยายามจะเก็บเสียงสั่นที่เธอรู้สึกจากใจ ตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตใหม่ของคุณ เขาตอบเสียงเรียบแต่หนักแน่น คุณจะได้รับทุกสิ่งที่คุณเคยฝันถึงเพียงแค่เซ็น คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าทุกสิ่งในชีวิตที่เธอเคยรู้จักกำลังจะถูกทำลาย แต่เธอก็เริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาพูด ชีวิตใหม่ ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่ออาจจะต้องเปลี่ยนไป เธอหันมองไปที่ใบหน้าเขา และในขณะนั้นเองเธอก็รู้สึกถึงการข่มขืนทางจิตใจที่เขากำลังทำอยู่ คุณต้องการอะไรจากฉัน เธอถามอีกครั้งด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม สิ่งที่ฉันต้องการคือการที่คุณเข้าใจ เขาตอบ เข้าใจว่าเราทุกคนมีบทบาทในโลกนี้ และคุณคือส่วนหนึ่งในแผนใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หญิงสาวหายใจเข้าและพยายามรวบรวมสติ มันเหมือนเธอกำลังจะต้องเดินไปในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะนำพาเธอไปที่ไหน แต่บางสิ่งภายในตัวเธอก็เริ่มสั่นสะท้าน เธอเริ่มสงสัยว่าคำตอบของเขาจะเป็นคำตอบที่แท้จริงหรือไม่ แล้วถ้าฉันไม่เซ็น เธอถามเสียงแข็ง ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่น่ากลัวขึ้น ถ้าคุณไม่เซ็นทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป เขาตอบ แต่มันจะไม่ดีสำหรับคุณ เสียงของเขานิ่งและหนักหน่วงทำให้ความกลัวในใจของเธอเริ่มทวีขึ้นอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าความจริงที่เขากำลังพูดนั้นเป็นอะไร แต่ในขณะนั้นทุกสิ่งรอบตัวเธอกลับค่อยๆทวีความกดดันจนแทบจะหายใจไม่ออก ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในกรงขังที่มองไม่เห็นทางออก เธอกำลังจะต้องเลือกบางอย่างที่เธอไม่อยากจะทำ และความรู้สึกนั้นมันยากที่จะหลีกหนีจากมันหญิงสาวหายใจลึกๆพยายามสงบจิตใจ แต่ความกลัวที่อยู่ในใจเริ่มเติบโตจนยากที่จะควบคุม เสียงนาฬิกาที่ติ๊กดังในห้องสะท้อนกลับมาทำให้เวลาในตอนนี้รู้สึกเหมือนกำลังหยุดหมุน เธอมองไปที่เอกสารในมือของชายคนนั้น คำถามยังคงวงเวียนในใจ ถ้าเธอไม่เซ็นจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเธอเซ็นจะต้องแลกกับอะไรที่เธอยังไม่รู้ เธอพยายามตั้งสติแต่ทุกอย่างที่เธอเห็นรอบตัวมันเริ่มเบลอไป คิดให้ดี ชายคนนั้นพูดเสียงของเขาทำให้ทุกคำในห้องนั้นหนักหน่วงขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณคนเดียว หญิงสาวมองเขาเธอรู้สึกเหมือนเขากำลังจะเปิดเผยความลับบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมี คุณไม่เคยถามตัวเองหรอกหรือว่าทำไมถึงต้องอยู่ในที่นี่ เขากล่าวอีกครั้งพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย คำถามนั้นทำให้หญิงสาวรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อว่ามีความหมายกลับแปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เพราะคุณต้องการบางสิ่งที่ผมสามารถให้ได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อยๆแฝงไปด้วยความกดดัน หญิงสาวพยายามคิดหาทางออกแต่ทุกทางดูเหมือนจะถูกปิดกั้นไว้หมดแล้ว ฉันไม่เข้าใจ เธอพูดเสียงแหบแห้ง ทำไมฉันถึงต้องเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ ชายคนนั้นยิ้มและยักไหล่เพราะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว ความรู้สึกของหญิงสาวเต็มไปด้วยความสับสน เธอไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้จากคำพูดของเขา ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกจัดวางเอาไว้ล่วงหน้าและเธอเป็นแค่ตัวหมากในเกมนี้ ฉันไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้เธอกล่าวออกมาอย่างหนักแน่น ชายคนนั้นหยุดนิ่งไปชั่วขณะและมองเธอด้วยสายตาที่ไม่สามารถอ่านออก บางครั้ง ความจริงที่เรากลัวมักจะเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับเขากล่าวเสียงต่ำคุณจะเข้าใจในเร็วๆนี้ คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกผลักดันเข้าไปในมุมมืดที่เธอไม่สามารถออกจากมันได้ ตอนนี้เธอไม่แน่ใจอีกต่อไปว่าเธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือไม่ สิ่งเดียวที่เธอรู้คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้มันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ไม่ว่าเธอจะยอมรับมันหรือไม่ เธอก็ยังคงต้องเดินไปในเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ให้ หญิงสาวนั่งนิ่งเธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดไปในช่วงนั้นทุกคำพูดของชายคนนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเธอ คุณจะเข้าใจในเร็วๆนี้ คำพูดนี้เหมือนกับการตอกย้ำว่าเธอไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ แต่บางอย่างในใจเธอเริ่มบอกให้เธอไม่ยอมแพ้ไม่ยอมรับทุกสิ่งที่เขากำหนดให้เธอ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกวางไว้แล้ว เธอถามออกไปเสียงเบา ชายคนนั้นหันมามองเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นคงที่แฝงไปด้วยความลึกลับ เพราะบางครั้งชีวิตมันก็เป็นอย่างนั้นเขาตอบด้วยน้ำเสียงที่เรียบๆบางสิ่งมันถูกเขียนไว้แล้ว คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกทางที่เธอจะเลือกมันถูกปิดไปแล้ว มันเหมือนกับว่าเธอถูกดึงให้ไปในทิศทางที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่มันไม่ยุติธรรมเธอกล่าวเสียงแหบแห้งฉันไม่เคยขอให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้เธออีกก้าวหนึ่ง ชีวิตของเราหลายครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นเขาพูดเสียงต่ำและหนักแน่นแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไรกับสิ่งที่เราได้รับ หญิงสาวรู้สึกเหมือนเขากำลังพูดถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอสามารถเข้าใจได้ ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าควบคุมได้ตอนนี้กลับกลายเป็นความสับสนที่เธอไม่อาจจัดการ เธอก็มองเอกสารในมือของชายคนนั้นอีกครั้งรู้สึกถึงความเครียดที่สะสมอยู่ในใจ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างถูกเขียนไว้ในนั้นแล้ว แต่เธอจะต้องเซ็น จะต้องยอมรับสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอไม่สามารถทำใจให้ยอมรับได้ง่ายๆถ้าฉันไม่เซ็นเธอเริ่มถามคำถามที่เธอยังคงสงสัย ชายคนนั้นยิ้มเพียงเล็กน้อย ถ้าคุณไม่เซ็นทุกอย่างก็จะมีทางเดินของมันเขาพูดแต่คุณจะเสียโอกาสบางอย่างที่ไม่สามารถกลับมาได้ ทุกคำที่เขาพูดเหมือนกับการย้ำเตือนว่าเธอไม่มีทางเลือก หญิงสาวรู้สึกถึงความหนักหน่วงในอกเธอไม่อยากที่จะยอมแพ้แต่บางครั้งเธอก็รู้สึกว่าเธอไม่มีพลังที่จะต่อต้าน ทำไมต้องเป็นฉัน เธอถามอีกครั้งน้ำเสียงของเธอสั่นเครือทำไมต้องให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ ชายคนนั้นมองเธออย่างใจเย็น บางครั้งคุณอาจไม่เข้าใจเหตุผลในตอนนี้ เขาตอบ แต่ในวันข้างหน้าคุณจะเข้าใจ เธอไม่รู้จะตอบอะไรดีทุกคำพูดของเขา มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนตกอยู่ในโลกที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะนั้นเองหญิงสาวรู้สึกถึงบางสิ่งที่ก่อตัวขึ้นในใจ การตัดสินใจในวันนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตของเธอ แต่บางทีการต่อสู้ครั้งนี้อาจจะยังไม่จบ เธอจะต้องหาทางที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าความจริงยังคงอยู่ที่มือของเธอ และบางทีแค่การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอาจจะทำให้เธอหลุดพ้นจากความลึกลับนี้หญิงสาวนั่งอยู่บนเก้าอี้เงียบๆหัวใจของเธอเต้นแรงแต่จิตใจของเธอกลับเริ่มสงบลง เวลาผ่านไปทุกวินาทีและความสงสัยที่เคยมีเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเข้าใจบางอย่าง ชายคนนั้นยืนอยู่ข้างๆมองเธอด้วยสายตาที่มองไม่ออกว่าเป็นมิตรหรือคุกคาม เธอเงยหน้าขึ้นและมองเขาด้วยสายตาที่ไม่หวาดกลัวอีกต่อไป ฉันจะเซ็น เธอพูดเสียงมั่นคงน้ำเสียงที่ไม่มีความลังเล ชายคนนั้นมองเธออย่างไม่เชื่อสายตาก่อนจะยิ้มเล็กน้อย คุณมั่นใจหรือ เธอยิ้มกลับไปให้เขาอย่างสงบและมั่นใจ ใช่ เธอตอบ บางครั้งชีวิตเราไม่สามารถเลือกทุกสิ่งได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไรกับสิ่งที่เรามี มือของเธอขยับไปที่ปากกาที่เขาให้มา และด้วยการกระทำที่เต็มไปด้วยความสงบและความเชื่อมั่นในตัวเอง เธอลงลายเซ็นในเอกสารนั้น ทุกอย่างที่เธอเคยสงสัยทุกคำถามที่เคยรบกวนจิตใจเธอตอนนี้มันเริ่มค่อยๆหายไป ชายคนนั้นรับเอกสารจากเธอและมองไปที่ลายเซ็น คุณเลือกแล้ว เขากล่าวอย่างที่เคยทำเมื่อก่อน หญิงสาวพยักหน้าแต่ความรู้สึกในใจของเธอกลับแตกต่างไป เธอไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่สิ่งที่เธอรู้คือเธอได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเอง บางครั้งในชีวิตเราต้องยอมรับความจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ และบางครั้งการทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการยอมแพ้ก็อาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า ชายคนนั้นเดินออกไปจากห้องทิ้งให้หญิงสาวนั่งอยู่คนเดียว เธอหันไปมองหน้าต่างที่เปิดออกไปสายลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาและทำให้ใจของเธอรู้สึกโล่งขึ้น บางทีการเลือกที่จะไม่รู้ทั้งหมดก็อาจทำให้เรามีความสงบในใจมากขึ้น หญิงสาวหลับตาลงรู้สึกถึงความเข้มแข็งในตัวเองที่ค่อยๆเติบโตขึ้นจากการตัดสินใจในวันนี้ ทุกอย่างไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงในทันที แต่เธอรู้ว่าเธอได้เริ่มต้นใหม่แล้ว และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความสับสนความกลัวและการต่อสู้ในใจของเธอได้จบลงที่นี่ แต่ชีวิตของเธอยังคงเดินหน้าต่อไป และสำหรับเธอมันคือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง